ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับเป็นการพบระหว่างเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดกับ เทคโคลุงฟ้าปทุมธานี เอฟซีครับวันนี้ ซึ่งเป็นคู่ที่ เก้าสิบเอ็ดนะของกลุ่มภาคกลางและภาคตะวันตกนะครับจงทรงพระเจริญด้วยนะครับ ครับสำหรับรายชื่อผู้เล่นของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดหมายเลขเก้าสุรเดชศรีจันทร์ทองทิพย์สำหรับผู้จัดการทีมนออาดินันท์